ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับวันนี้พามาดู ที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ2ไร่1งานนะครับ2ไร่1งาน 74.5 ตารางวานะครับติดถนน14 เมตร ติดน้ำราวๆ 45-50 เมตรนะครับถมเรียบร้อยแล้วพร้อมกับบ้านเรือนไทยนะครับข้างบนเป็นเรือนไทยข้างล่างเป็นปูนนะครับมีโรงจอดรถให้มีสวนผลไม้ให้นะครับที่ดินแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ14 ล้านนะครับ ราคานี้นะครับสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับมีสวนผลไม้มีมะม่วงมี ส้มโอนะครับ มีผลไม้มี ต่างๆมีกล้วยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับแปลงนี้เป็นอีกแปลงนึงนะครับซึ่งน่าสนใจมากนะครับ อยู่บางบานนะครับบางบานช่วงบางบานนี่จะเป็นช่วงติดต่อระหว่าง อำเภอเมืองกับบางบานนะครับใกล้เข้าเมืองใกล้นิดเดียวนะครับข้างหน้าติดถนนดำถนนลาดยางรถ10 ล้อวิ่งสวนกันได้นะครับถ่ายให้ดูนะครับราคา14 ล้านนะครับแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเข้ามาอยู่ได้เลยตกแต่งนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ติดแม่น้ำนะครับราวๆ 45-50 เมตรมีเครื่องสูบน้ำนะครับนี่ ที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งน่าสนใจอยู่บางบานก็จริงที่ดินแปลงนี้ปี54ก็น้ำก็ไม่ท่วมนะครับนี่ บ้านเรือนไทย หลังนี้เลยนะครับ นะครับนี่มีศาลพระภูมิมีอะไรด้วยนะครับ สวนก็เป็นสวนมะม่วงนะครับนี่ก็จะมี ต้นตาลมีรังนกนะครับธรรมชาติดีมากเลยนะครับ มีศาลาข้างๆเรือนไม้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรถ สามารถวิ่งเข้ามาในพื้นที่ได้เลยนะครับจอด ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู ตรงนี้เราเดินมาก็จะเป็นริมน้ำนะครับ ริมน้ำนี่ พื้นที่มาถึงเสานี้เลยนะครับ เสาปูนนี้ ออกไปนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเห็นถ้าเอาต้นไม้พวกนี้ออกจะเห็นโค้งน้ำนะครับ โค้งแม่น้ำ เจ้าพระยานะครับอันนี้เป็นแม่น้ำ เจ้าพระยานะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งซึ่งสวยงามมากนะครับ2ไร่1งาน74 ตารางวานะครับประมาณ ครับมีสวนมะม่วงขนุนนะครับโอ้โห มะนาวโอ้โห นะครับ เป็นพื้นที่อีกแปลงหนึ่งซึ่ง สวยงามมากนะครับ บ้านนะครับ เป็นบ้านเรือนไทยบ้านหลังนี้ครับ
ประกาศขายโทษแต่ตอนนี้ผมก็เลิกเล่นแล้ว
นี่นะครับรวม ทั้งโรงรถอันนี้ด้วยนะครับนี่ โรงรถอันนี้ด้วยที่ดินมาถึงเขตเขาตรงนี้เลยนะครับ ครับบ้านหลังนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับทางออกนี้ตั้งแต่ เสาปูนตรงนี้นะครับ จนกระทั่งถึงเสาปูนรั้วตรงนู้นเลยนะครับ14 เมตรนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทางเข้าทางออกนะครับที่ดินนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้ สร้างที่อยู่อาศัยหรือว่าทำเป็น คาเฟ่ทำเป็น รีสอร์ทอยู่เงียบๆได้นะครับ บ้านนี่ดีมากเลยนะครับมีน้ำมีไฟนะครับ สะดวก ครับ สำหรับสนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ 0922824928 นะครับทินฤทธิ์นะครับที่สวยๆที่ดีๆ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งถม เท่ากับถนนเลยนะครับมีประตูรั้วเรียบร้อย14 ล้านเท่านั้นเอง2 ไร่ 1 งาน 74.5 ตารางวานะครับ โฉนด2โฉนดตรงทางถนนทางเข้าที่เป็นโฉนดส่วนบุคคลนะครับ ให้ดู ถนนใหญ่ นะครับ รถลาวิ่งเข้าสะดวก นะครับ6 ล้อ 10 ล้อ ก็คงจะเข้าได้นะครับ ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับนี่ถนนหนทาง สะดวกสบายนะครับ นี่นะครับ มีทางเข้าเลยนะครับเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ14 ล้านแค่นั้นเองนะครับสนใจมา โทรมาคุยโทรมาถามกันได้นะครับที่สวยๆจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ลิศนะครับลิชชี่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ